สำหรับคลิปนี้นะครับผมมากับ DESS C four Pro Smart Projector หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ Projector ตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีที่แบบว่าเป็นตัวแรกของโลกคือขาตั้งแบบไฟฟ้าอัตโนมัติครับ ที่สำคัญเขาไม่ได้มีแค่นั้นนะทุกคนเขาจะมีเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยในการปรับภาพ ผมทดสอบนะบอกเลยว่าตัวเป็นหมื่นยังอายอ่ะผมกล้าพูดเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันว่าตัว C4 Pro ตัวนี้จะเจ๋งขนาดไหนลองไปชมกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับจุดเด่นของเขาตัวนี้ Projector จะเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ รองรับไฟล์ โฟร์ เค และ แปด เค ได้ย้ำว่ารองรับนะครับ ไม่ใช่ Native โฟร์ เค นะ แจ้งทุกคนไว้ก่อนเลยเดี๋ยวจะแบบสับสนว่า เฮ้ย มันเป็น Native โฟร์ เค เลยหรือเปล่า หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัว Projector เนี่ยจะเป็นเครื่องแรกของโลกนะครับที่มาพร้อมขาตั้งไฟฟ้าที่ปรับได้อัตโนมัตินะครับ แล้วเขาทำมาดีมากๆนะทุกคนคือมันจะปรับอัตโนมัติเลยสมมุติว่าเห็นองศาของ Projector เอียง มันจะปรับแบบลงมาอัตโนมัติแต่คือมันเท่มากๆครับ แล้วคือเวลาใช้งานอ่ะเราแค่เอียงตัว Projector ขึ้น มันจะทำการกะระยะเองเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดขาแบบขาตั้งไฟฟ้าของเขาอะออกมาเองเลย ซึ่งแบบเท่แล้วก็สะดวกในการใช้งานมากๆนะครับถัดมาเขาจะมีเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เขานำมาใช้กับตัว C4 Pro ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตำแหน่งอัตโนมัติ การแก้ไขการหมุนอัตโนมัติ เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะครับ ว่าด้านในเนี่ยจะมีเทคโนโลยี เอ ไอ อะไรที่สามารถปรับได้บ้างนะครับ แล้วระบบปฏิบัติการที่เขามีมาให้ในตัว Projector ตัวนี้คือ Android เก้าจุดศูนย์ นะครับ พร้อม แรม เนี่ยอยู่ที่สองกิก ส่วนของ Storage นะครับสำหรับความจุของเขาอยู่ที่ สามสิบสองกิกนะฮะ ตัวฉายภาพของตัว Projector ตัวนี้เป็นแบบไหนครับ ตัวฉายภาพของเขาจะเป็นรูปแบบ แอล ซี ดี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วนะครับ ความสว่างมาตรฐานของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เอ เอ็น เอส ไอ Lumen ตัว Projector ของเขาเนี่ยนะครับจะสามารถใช้งานได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ แค่นั้นไม่พอนะครับ ขนาดห้องที่เขารองรับเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางนะฮะ ในส่วนของการระบายอากาศนะครับ ตัวนี้จะมีมาให้นะครับ บอกเลยว่าเสียงเงียบมากๆนะครับ น้อยกว่า ยี่สิบ เดซิเบลนะครับ ถือว่าเบาใช้ได้เลยทุกคน แล้วก็จะรองรับระบบไร้สายมาให้ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ระบบบลูทูธหรืออยากจะ cast หน้าจอขึ้น ก็สามารถทำได้สำหรับ Projector ตัวนี้นะครับ ทำได้แบบสบายๆเลยผมลอง test แล้วนะครับ ใช้งานได้สะดวกมากๆนะฮะ สีที่วางขายในท้องตลาดปัจจุบันจะมีสีดำสีเดียวนะครับ ที่วางขายและการรับประกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็มๆ ตามเงื่อนไขการรับประกันของทางแบรนด์นะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกคือ Projector ครับ ต่อมาคือตัวรีโมทครับ สาย เอ ซี นะครับสำหรับเชื่อมต่อไฟฟ้าเข้าตัวอุปกรณ์นะฮะ และคู่มือการใช้งานนะครับ Projector ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นรูปแบบ Smart แอล ซี ดี Projector นะ ก็คือใช้งานแทนทีวีแบบ Smart ที วี ได้เลยอ่ะ ก็คือใช้งาน Projector ตัวนี้ใช้งานแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ เพียงแค่ว่าตัวนี้มันเป็นรูปแบบ Projector นะฮะ Resolution ของเขาที่รองรับนะครับ ตัวนี้จะเป็น Native หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ขนาด สิบหกต่อเก้า นะครับ และสามารถตั้งค่าผ่านตัว Projector ได้เป็นแบบ สี่ต่อสาม ก็ได้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ความสะดวกทุกคนนะ อยากจะปรับ Resolution เป็นแบบไหน ถนัดแบบไหน ขนาดห้องเป็นยังไงที่เหมาะสมก็ปรับกันเอานะครับ แล้วก็ตัว Projector เนี่ยนะครับจะรองรับไฟล์ โฟร์ เค แล้วก็ แปด เค อีกด้วยนะครับ สำหรับระยะที่รองรับนะครับสำหรับ Projector ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่ เมตร หรือว่า สี่สิบถึงสองร้อย นิ้วนะครับ ระยะที่ดีที่สุดอยู่ที่ สาม เมตรครับ อธิบายง่ายๆก็คือห้องขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางอ่ะสามารถใช้งานได้แบบสบายครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องแบบห้องเรียนอะไรประมาณนั้นสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดเป็นห้องประชุมแบบขนาดใหญ่ๆอ่ะโต๊ะยาวๆอะไรประมาณนี้ที่เป็นออฟฟิศแบบโต๊ะยาวๆโต๊ะประชุมอะไรประมาณนี้ผมว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าอาจจะเห็นแค่ด้านหน้า หรือว่าเป็นห้องเรียนแบบตามมหาลัยอะไรแบบนี้ที่แบบ สูงๆอ่ะไกลๆอ่ะอันนี้อาจจะไม่เหมาะต้องแจ้งทุกคนไว้ตรงนี้นะครับตัวลำโพงที่เขามีมาให้เนี่ยจะมีมาให้หนึ่งตัวนะครับขนาด ห้า วัตต์นะฮะวางตัวลำโพงไว้ในส่วนของด้านหลังตัว Projector นะครับแล้วการออกแบบโดยรวมนะครับตัว Projector เนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะ Design ก็คือแบบออกแบบมาเป็นเหลี่ยมๆนะครับเป็น Projector มาตรฐาน คือไม่เน้นหน้าตาแต่เน้นใช้งานนะครับก็คือใช้งานได้สะดวกมี เอ ไอ ใช้งานขาตั้งแบบอัตโนมัติได้ แล้วก็หน้าตาแบบเอ่อเต็มไม้เต็มมืออ่ะไม่แบบไม่เน้น Design นะครับเน้นใช้งานอย่างเดียวสำหรับ Projector ตัวนี้นะฮะตัวเลนส์ของเขาเป็นรูปแบบ แอล ซี ดี เคลือบแก้ว หก ชิ้นนะครับแหล่งกำเนิดแสงของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับเรื่องความคมเนี่ยผมบอกเลยว่าไร้ที่ตินะครับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี อีกตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆณเวลานี้เลยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจและลองดูภาพของเขาเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแบบละเอียดเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ใส่ขาตั้งแยกมีมาให้ไหมตัวนี้มีมาให้นะครับในส่วนของด้านล่างเป็นแบบสกรูหนึ่งต่อสี่นะครับใครมีขาตั้งแบบว่าขาตั้งไฟหรืออะไรประมาณนี้ที่แบบเอาไว้ใส่ไฟแบบถ่ายไลฟ์สดหรือว่าขาตั้งกล้องอะไรประมาณนั้นอ่ะสามารถใช้งานกับ Projector ตัวนี้ได้นะครับเพราะขนาดหนึ่งต่อสี่เนี่ยเป็นขนาดมาตรฐานนะฮะใครจะใช้งานก็สะดวกมากๆนะครับบางคนไม่อยากจะใช้งานขาตั้งอัตโนมัติที่เขามีมาให้ก็เอาขาตั้งแบบ เป็นขาตั้งปกติมาหมุนใส่ก็ได้นะครับสกรูหนึ่งต่อสี่นะฮะ การปรับระดับของตัวขาตั้งของเขาจะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับวัดผ่านการเอียงของเซ็นเซอร์หน้าจอเป็นหลักนะเมื่อหน้าจอเอียงขึ้นผนังเนี่ยนะครับตัว Projector จะคำนวณการฉายภาพในตำแหน่งที่แบบมันสูงเกินไปแล้วขาตั้งก็จะปรับอัตโนมัติลงมาเลยนะครับแล้วถ้าเกิดขาตั้งอยู่ในแนวราบแล้วก็ไม่มีน้ำหนักขาตั้งก็จะเก็บเข้าอัตโนมัติเหมือนกันนะครับนี่คือวิธีการใช้งานขาตั้งบางคนได้ไปอาจจะงงไงแบบเฮ้ยไหนบอกว่าอัตโนมัติมันยังไง มันอยู่ที่การฉายภาพนะครับในการคำนวณถ้าเกิดมันเอียงเกินไป มันก็จะเอาขาลงมาอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นก็ลองไปทดสอบกันดูได้นะครับในส่วนของยางรองพื้นของเขานะครับมีมาให้ สี่ มุมใช้งานได้แบบสบายใจเลยครับโลโก้ก็มีมาให้ในส่วนของด้านหน้าตัว Projector ครับตัวโฟกัสของเขาตัวนี้จะเป็นรีโมทโฟกัสและ เอ ไอ โฟกัสนะครับซึ่งการโฟกัส เอ ไอ เนี่ยปรับผ่านตัว Projector ได้เลยนะครับใช้งานได้สะดวกมากๆทุกคนบอกเลยนะว่าการโฟกัสของเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้แต่ยังไงก็ต้องปรับผ่านมือผมรู้สึกว่ายังไงก็ต้องปรับผ่านมืออยู่ดีเพราะว่า เอ ไอ มันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นที่สามารถมองตัวผนังได้แบบเป๊ะๆเลยทุกจุดเลยทุกอนูอะไรประมาณนั้นนะครับการเชื่อมต่อระบบไร้สายนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ได้เลยนะครับเข้าใช้งานแบบ Smart ที วี ได้เลยว่าง่ายๆสะดวกมากๆนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ผ่านระบบบลูทูธได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นลำโพงโทรศัพท์เชื่อมต่ออะไรยังไงก็สามารถทำได้หมดนะครับแล้วถ้าเกิดใครจะ cast หน้าจออันนี้ผมเห็นถามเข้ามาเยอะนะผมรีวิว Projector ไปหลายๆตัวเนี่ยถามแทบทุกตัวเลยว่า cast หน้าจอได้ไหมตัวนี้สามารถ cast หน้าจอได้นะครับก็คือกดผ่านโทรศัพท์เลยผม test ผ่าน iPhone ด้วยนะ iPhone ที่แบบคิดว่าจะใช้งานไม่ได้อะก็สามารถใช้งานได้สะดวกมากๆนะครับแต่ผมต้องแจ้งทุกคนไว้ว่าวิธีการเชื่อมต่อแต่ละระบบปฏิบัติการจะไม่เหมือนกันบางตัวแบบ Android ผมก็ไม่รู้ว่าเชื่อมต่อแบบไหนสำหรับการ cast หน้าจอนะแต่ว่าตัว iPhone ของผมก็สามารถใช้งานได้ผมว่า Android ก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่าอีกนะครับเพราะว่าระบบปฏิบัติการของเขาเป็น Android นะฮะปุ่มการใช้งานของเขานะครับหลักๆตัว Projector มีมาให้แค่หนึ่งปุ่มเท่านั้นคือปุ่มเปิดปิด Projector ครับแล้วพอร์ตการใช้งานของเขาเป็นยังไงบ้างครับตัวพอร์ตเนี่ยมีมาให้เยอะมากๆนะครับอย่างแรกคือ LAN ครับสำหรับเสียบอินเทอร์เน็ตนะครับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับเสียบกับโน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์ภายนอกครับ ยู เอส บี เอ สอง พอร์ตครับสำหรับเสียบอุปกรณ์พวกเมาส์คีย์บอร์ดหรือ ยู เอส บี ต่างๆนะฮะพอร์ต aux สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับเสียบตัวลำโพงหรือว่าอุปกรณ์เสียงต่างๆนะครับแค่นั้นไม่พอก็จะมีพอร์ต optical ด้วยนะครับสำหรับเสียบอุปกรณ์เสียงแบบดิจิตอลนะฮะและสุดท้ายคือพอร์ตสำหรับเสียบสาย เอ ซี สำหรับเสียบไฟเข้าตัว Projector นะครับทีนี้เรามาคุยในเรื่องของการระบายอากาศกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับจะดูดอากาศจากฝั่งซ้ายนะครับและถ่ายเทอากาศออกทางด้านหลังต้องแจ้งทุกคนไว้นะครับเวลาวางใช้งานเนี่ยอย่าปิดตำแหน่งที่ผมบอกไปไม่งั้นอาจจะทำให้ตัว Projector เนี่ยเกิดปัญหาได้เพราะว่ามันร้อนใช่ไหมทุกคนเวลาใช้งานไปนานๆมันก็อาจจะแบบถ่ายเทอากาศไม่ดีแล้วความร้อนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ตัว Projector เนี่ยเปื่อยนะครับแล้วก็การใช้งานก็จะแบบพังไวอะว่าง่ายๆนะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังสำหรับส่วนนี้นะครับในเรื่องของความดังนะครับตรงนี้เขาจะแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับคือ Bright Mode Normal Mode แล้วก็ Silent Mode นะครับตัว Bright Mode เนี่ยนะครับจะเป็นโหมดการใช้งานพัดลมแรงสุดนะครับเสียงเนี่ยดังสุดๆเลยแต่แสงสว่างเนี่ยจะสูงสุดนะครับแสงสว่างที่ผมบอกก็คือแสงที่ฉายออกไปอ่ะมันจะสว่างจ้าเลยครับทุกคนแบบสู้แสงได้แบบสบายๆแต่ต้องแลกมาด้วยความดังของพัดลมอันนี้แจ้งทุกคนไว้นะครับ ต่อมาคือส่วนของ normal mode นะครับสำหรับโหมดปกติครับ เสียงดังพอประมาณครับ ใช้งานในที่แสงเยอะได้และแสงน้อยได้ ก็คืออยู่ใน range กลางๆนะครับ เสียงก็อยู่ในระดับกลางๆไม่เบานะครับ ถือว่าในระดับกลางๆที่แบบเปิดใช้งานได้ แต่ถ้าเอาแบบเงียบๆเนี่ยไม่เหมาะนะครับ และสุดท้ายคือโหมด Silent Mode นะครับ ตัวนี้เสียงจะเบามากที่เขาบอกว่าลบ ยี่สิบ เดซิเบลอ่ะ คือโหมดนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นจุดเด่นของเขานะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าแลกมาด้วยความจางของแสงหน้าจอนะครับ ใช้ในที่แสงน้อยเท่านั้น บอกเลยว่าสู้แสงไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่แสงที่แบบ แบบว่าเวลาเราใช้งานตอนกลางคืนห้องนอนห้องนั่งเล่น แสงมืดๆอ่ะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากสำหรับ Silent Mode คือมันเงียบเลยครับ ทุกคนใช้งานได้แบบสบายเลยนะครับ ถัดมาคือส่วนของวัสดุของเขานะครับ แล้วก็พลังงานนะฮะ ตัววัสดุเนี่ยนะครับ ตัวนี้เห็นหน้าตาแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเหมือนจะหนักแต่ไม่หนักนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งตัวนะ น้ำหนักอยู่ที่ สอง กิโลกรัมนะครับ ถ้าเทียบขนาดและสิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยจริงๆมันควรหนักกว่านี้นะผมว่าไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอยหรือว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติอะไรใดๆ แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยมันควรจะมากกว่า สอง กิโลด้วยซ้ำแต่อันนี้จัดการมาไว้ในระดับที่แบบอยู่ใน range ที่แบบ สอง กิโลก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของพลังงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเสียบสายโดยเฉพาะนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนี่ต้องแจ้งทุกคนไว้นะ ไม่ใช่แบบไร้สายแบบมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ จะเป็นแบบเสียบสายนะครับ การเซตค่าผ่านรีโมทตัวนี้นะครับ อยากจะเซตอะไรก็สามารถเซตผ่านรีโมทได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสเลนส์นะครับ ก็สามารถปรับได้ที่ส่วนนี้ทั้งหมด แล้วการใช้งานระบบปฏิบัติการของเขาเป็นยังไงครับ ตัวระบบปฏิบัติการของเขาจะรองรับภาษาได้หลากหลายมากๆนะครับ รวมทั้งภาษาไทยด้วย ฉะนั้นทุกคนใช้งานได้สะดวกแน่นอน หน้าตาตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยนะครับ เป็นการใช้งานแบบมาตรฐานเลยครับ เหมือนสมาร์ททีวีเป๊ะๆเลยฮะ support การใช้งานแอปหลากหลายมากๆนะครับ แอปที่เป็นสากลก็สามารถใช้งานได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus YouTube หรือแม้กระทั่ง Viu นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าแอปกลุ่มของแอปไทยบางแอปอาจจะไม่ตอบโจทย์นะ เพราะผมลอง search แล้วไม่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Monomax หรือว่าแอปบางประเภทอะไรประมาณนั้นนะครับ ของไทยอ่ะมี support แค่แบบบางแอปอย่าง True ไอ ดี อะไรประมาณนี้จะสามารถใช้งานได้นะครับ ฉะนั้นใครที่สงสัยตรงไหนก็ลองสอบถามทางแบรนด์หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดผมรู้ก็จะมาตอบทุกคนนะฮะ ในส่วนของระบบ เอ ไอ ของเขากันบ้างนะครับ ตรงนี้ผมกล้าพูดเลยว่า เอ ไอ ทำได้ดีกว่า Projector ราคาหลักหมื่นบางตัวด้วยซ้ำนะครับ ผมกล้าพูดเลยนะ ระบบ เอ ไอ ของเขาเนี่ยสามารถทำงานได้หลากหลายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบโฟกัสอัตโนมัติครับ การจัดการ position เองได้ ส่วนของโฟกัสอัตโนมัติกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีแบบมือมาช่วยนิดนึงนะ มันอาจจะไม่ได้เป๊ะแบบว่ากดอัตโนมัติแล้วก็โอ้โหเป๊ะเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะเรื่องการโฟกัสนะครับ อยากแนะนำว่าใครจะใช้งานก็ใช้โฟกัสรีโมทอะจะเป๊ะกว่านะครับ จากที่ผมลอง test แล้วเพราะว่าเขาอาจจะประมวลผลผนังได้ไม่แบบไม่ไม่เป๊ะเท่าไหร่เท่าที่ผมลองทดสอบนะ หรืออาจจะเพราะ ผนังผมมันไม่ใช่แบบขาวล้วนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่รูปแบบการโฟกัสเนี่ยก็อยู่แบบมันจะอยู่ใน range ที่แบบ พอประมาณอ่ะไม่ได้คมจนเกินไปแบบกดทันทีแล้วคมเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดบางคนแบบรู้สึกว่า manual ดีกว่าไม่ต้องใช้ เอ ไอ ทุกคนสามารถปิดระบบทุกอย่าง เอ ไอ ได้หมดเลยนะครับ คือเขาจะมีสวิตช์ก็ control การปิด เอ ไอ ในการใช้งานทั้งหมดไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดรำคาญรู้สึกว่า manual ตั้งยาวๆเลยบันทึกไม่ได้เคลื่อนไปไหนแล้ว ไม่ต้องใช้ เอ ไอ แบบรำคาญไม่ต้องใช้อะไรประมาณนี้ ก็สามารถปิดระบบ เอ ไอ ทั้งหมดได้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการ cast หน้าจอกันบ้างนะครับทำยังไงบ้างครับทุกคน วิธีการ cast หน้าจอนะครับทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ย้ำว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันนะครับ ใช้ Wi-Fi ของบ้านน่ะบ้านตัวเองเป็นแบบไหนก็เชื่อมต่อทั้งโทรศัพท์ แล้วก็ตัว Projector ใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็ทำการ cast หน้าจอได้เลยนะครับ ระบบปฏิบัติการของใครของมันนะ Android ก็ทำแบบ Android iPhone Apple ก็ใช้แบบ iOS อ่ะก็ตั้งค่าแบบ iOS นะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ก็สามารถใช้งานได้มีหน่วงหน่วงหน่อย อันนี้ก็ต้องแจ้งทุกคนไว้ตามราคานะครับ มันสัมผัสได้ถึงความหน่วงแน่นอน แต่การใช้งานเนี่ยบอกเลยนะครับ ว่าประมาณนี้ผมว่ามันก็เหมาะกับราคาและการใช้งานอ่ะ คือมันไม่ได้แบบลื่นๆไปเลย แบบเป๊ะๆไม่มีหน่วงไม่มีอะไรเลย มันก็คงเป็นไปได้ยากอ่ะ ทุกคนนึกออกไหมถ้าเกิดไม่ราคาแบบหมื่น up ที่มันแบบหมื่น up ผมว่าก็ยังมีหน่วงนะจริงๆ บางตัวก็ยังมีหน่วงเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าทำมาให้เราใช้งานได้แบบ ง่ายๆนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับการ cast แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แล้วก็อาจจะมีหน่วงๆตึงๆบ้าง อันนี้ต้องบอกทุกคนไว้นะครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนของการ test กันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ โฟร์ เค Gaming แล้วก็ไฟล์ต่างๆ จะเป็นยังไงบ้าง ลองไปชมกันนะครับ
Wait, wait. Civilian in play. I repeat, civilian in play.
Pardon, assieds-toi, ma chérie.
Clear. Confirm.
Gold Eagle, Bravo six. We're internal and pushing to the V I P area. Be advised, Inner Circle is posing as police. Over.
Copy. All police on target are considered hostile.
Roger that. I'm moving.
ในส่วนของข้อแนะนำกันบ้างนะครับ ตัว Projector สู้แสงได้ประมาณไหนครับทุกคน ตัวนี้บอกเลยว่าสู้แสงได้แบบสู้ตายอ่ะผมบอกอย่างนี้เลยนะครับทำได้ดีมากๆนะครับกอไก่ล้านตัวเลย ถึงจะเป็นโหมดระดับกลางของเขาก็ตามก็คือโหมด normal นะครับ คือกลางๆเลยไม่ต้องเป็นแบบ bright นะครับ ก็สามารถใช้งานได้สู้แสงได้นะครับ แต่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าต้องแลกกับเสียงพัดลมที่ดังขึ้นนะ อันนี้แจ้งทุกคนไว้ อยากได้แสงเยอะเครื่องก็ต้องทำงานหนักขึ้น อยากได้แบบแสงเบาๆเสียงเบาๆก็เบาลงนะครับ ก็ต้องแลกกันมันต้อง balance กันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยมันเร็วไหมมันร้อนเร็วขนาดไหนใช่ไหมครับ บางคนอาจจะกังวลสำหรับส่วนนี้ จากการทดสอบนะครับ ตัวผมเองเปิดใช้งานชั่วโมงกว่าๆนะ แบบยาวๆเลยนะทุกคนผลก็คือเครื่องไม่ร้อนนะครับ มีความอุ่นเบาๆแค่นั้น ในส่วนของฝั่งขวาด้านหลังนะของตัวเครื่อง หรือโซนลำโพงนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ ส่วนอื่นก็คือไม่ร้อนนะครับ เย็นเฉียบเลย แต่สำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานกับแบบว่าเป็นพื้นที่ที่มีความร้อนสูงอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง แต่ว่าแบบ range ที่เป็นมาตรฐานอ่ะ ผมก็เอาไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาแล้วกันเนาะ หลายๆห้อง หลายๆคนที่จะเอาไปใช้งานก็เป็นแบบห้องแอร์อะไรประมาณนี้ นอนดูชิลๆนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้แบบสบายนะครับ ไม่ร้อนนะฮะ ไม่มีปัญหาสำหรับเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่แบบร้อนๆ ไม่มีแอร์ อันนี้ก็ต้องลองพิจารณา แล้วก็จัดการการถ่ายเทและพื้นที่ในการจัดการของตัวพัดลมให้ดีนะครับ ไม่งั้นอาจจะร้อนได้นะครับ สำหรับส่วนของราคาของตัว Projector ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบหก บาทครับ เป็นราคาปัจจุบันนะไม่รวมโปรนะครับ ราคานี้ ตัวผมเองก็รีวิวมาหลายรุ่นนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ถือว่าสร้างมาเพื่อมาซัดกับตัวท็อปหลายๆรุ่นตอนนี้ที่ทำการตลาดอยู่อ่ะก็คือเพิ่มเติมส่วนที่มันไม่มีในตัวอื่นๆเข้ามานั่นแหละว่าง่ายๆนะครับสำหรับราคานี้ทุกคนว่าคุ้มไหมก็ลองไปวิเคราะห์กันดูแล้วก็ตัดสินใจกันดูนะฮะ รายละเอียดทุกอย่างนะครับผมแปะให้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นช่องทางการสั่งซื้อทุกอย่างลิงก์ต่างๆนะครับสั่งซื้อกันได้เต็มที่นะฮะสุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ